สวัสดีครับ วันนี้รอบรู้สู้โรคจะมาคุยเรื่องโรคที่เกิดจากการไปเที่ยวป่ากันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว คนไทยเราก็อยากจะไปสัมผัสหนาวตามป่าเขานะครับ ทีนี้โรคมันก็จะตามมาจากการที่เราไปเที่ยว โดยเฉพาะเวลาเราไปเที่ยวในป่าที่อยู่ชายแดนพม่าเมียนมาเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้เลยครับ จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไปเสี่ยงที่จะติดโรคมาจากในป่าเขา โรคที่สำคัญที่สุดก็คือโรคมาลาเรียคือโรคไข้จับสั่นนะฮะ อันนี้ก็คือเห็นชัดเลยนะฮะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยการเจ็บป่วยจากเชื้อมาลาเรียเนี่ยซึ่งเรียกว่าเราไม่ได้ค่อยได้ยินละแทบจะหายไปจากประเทศไทยเนี่ยกลับมาระบาดอย่างมากทีเดียวโดยเพิ่มขึ้นถึง3เท่าสำหรับเชื้อไข้มาลาเรียเนี่ยมันมากับยุงเขาเรียกว่ายุงก้นป่อง มันจะอยู่ในป่าอย่างเดียว มันไม่อยู่ในเมืองนะฮะเวลามันไปกัดคนมันก็ไปเพาะเชื้อในตัวเองแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นเชื้อที่จะติดต่อมาถึงคนได้ มันมี2ประเภทนะฮะประเภทหนึ่งก็คือเวลาเป็นแล้วไข้มันจะสั่นขึ้นสมองเลย อันนี้ไอ้เชื้อนี่เขาเรียกเชื้อ PF นะ อันนี้ก็หนักแต่ไม่เรื้อรัง คือถ้าหนักหนักก็ไม่รักษาตายเลย แต่เชื้อหนึ่งเรียกว่า PV ไอ้พวก V เนี่ยไวแวกเนี่ยนะ มันจะไม่เป็นไร มันจะเหลืองๆซีดๆแล้วหมดแรง เพราะว่ามันค่อยๆทำลายเม็ดเลือดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปในที่ที่ในชุมชนตามป่าเขาเนี่ยก็ขอสังเกตด้วยว่าเราไปคุยกับคนที่มีอาการแบบอย่างที่ว่าหรือเปล่า โดยนั้นก็จะมีอาการของไข้มาลาเรีย ถ้าเขามีเป็นคนหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นทั้งกลุ่มทั้งหมู่บ้านแล้วเราก็จะติดมาด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการหลังจากกลับจากป่ามาเนี่ยภายใน7วันมีไข้สูง ปวดหัว บางทีปวดตามน่องตามตัวนะไม่มีส่วนใหญ่จะไม่มีอาการน้ำมูกไหลไอเท่าไหร่ ก็โรคต่างๆเหล่านั้นก็มาจากป่าก็ต้องไปพบแพทย์นะฮะไปพบแพทย์แพทย์ก็จะเจาะเลือดตรวจดูว่าเป็นเชื้อมาลาเรียหรือเชื้ออะไรหรือเปล่า หรือเขาตรวจตามร่างกาย อาจจะต้องเอาจากฝีแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยหรือตุ่มต่างๆเนี่ยเอาเข้าไปตรวจหน่อยนึงปลอดภัยไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นไปเที่ยวป่าอย่าลืมเตรียมนะยาทากันยุง หมอน หมวกคลุมหัวคลุมหูนะชอบกัดที่หูเนี่ยแขนยาวนะแขนยาวนะขายาวถุงเท้าบูทแล้วถ้าให้ดีมีถุงมือด้วย ก็จะช่วยเราเวลาไปสัมผัสอะไรซึ่งเราไม่รู้ตัวนี่มันเข้ามากัดเราเลยก็ทำตัวให้มิดชิดที่จะไม่ให้ถูกทั้งเห็บ ลิ้นไหลยุงและแมลงกัดต่อยเรา เพราะว่านำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ เที่ยวหน้าหนาวปีนี้อย่าให้ติดโรคมาลาเรีย ขอให้โชคดี สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์